และในขณะที่พระเอกได้ลืมตาขึ้นมานั้นก็พบว่าเขาแค่ฝันไปเท่านั้นและนางก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมาและเมื่อเป็นแบบนี้พระเอกก็ได้แต่ร้องไห้เสียใจเท่านั้นด้านหมอยาในตอนนี้ก็อาการโคม่าเพราะก่อนหน้านี้ได้ถูกแทงยับไปหลายแผลและโอกาสรอดของนางก็มีน้อยมากแต่สายลับเซียที่ยังไม่หมดหวังก็ได้หยิบกล่องยาของนางให้กับหมอหลวงเพราะยังมีความหวังว่ายาของนางจะช่วยรักษาได้แล้วภาพก็ตัดมาที่ในวังที่ในตอนนี้คุณหนูกู้ได้มารายงานฮ่องเต้เรื่องการตายของนางเอกและนี่ก็คือสาเหตุที่พระเอกไม่ยอมเข้าวังเมื่อรู้แบบนี้แล้วฮ่องเต้ก็ให้สัญญาไปว่าหลังพิธีศพพระองค์ก็จะแต่งตั้งนางให้เป็นชายารัชทายาทและเรื่องนี้ก็ทำให้คุณหนูกู้นั้นพอใจมากด้านอูเหยียนก็มาพบแต่เท้ากู้เพราะกลัวว่าอาซูจะไปมอบตัวและสารภาพความผิดทั้งหมดและคนที่ต้องรับโทษก็คือแต่เท้ากู้เมื่อรู้แบบนี้แล้วแต่เท้ากู้ก็ร้อนใจเป็นอย่างมากส่วนพระเอกก็ได้รู้ความจริงจากอาซูว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเรื่องการตายของนางเอกก็คือแต่เท้ากู้และเมื่อไล่เรียงเรื่องราวแล้วเขาก็ได้รู้ความจริงว่าแต่เท้ากู้ได้ร่วมมือกับสุนจิงและหลักฐานก็คือจดหมายลับที่เขาได้มาก่อนหน้านี้และเพื่อตอบแทนอาซูพระเอกก็มอบศพของหลิวเฉิงเฟิงให้กับอาซูเพื่อเป็นการตอบแทนและสาเหตุที่อาซูได้สารภาพผิดในครั้งนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการแก้แค้นให้กับหลิวเฉิงเฟิงและภาพก็ตัดมาที่ในวังที่ในตอนนี้แต่ท้าวกูได้กล่าวยุยงฮ่องเต้ว่าพระเอกได้เตรียมการก่อกบฏและเขาก็ต้องการให้ฮ่องเต้เรียกคืนอำนาจกองทัพเพื่อป้องกันการก่อกบฏโดยที่ฮ่องเต้ก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้แต่ปัญหาก็ติดอยู่ที่ว่าทหารรักษาพระองค์ล้วนเชื่อฟังพระเอกยังมีกองทัพเจิ้นซีที่ฟังคำสั่งแค่พระเอกเท่านั้นแต่ท้าวกูก็ได้เสนอไปว่าถ้าอย่างนั้นก็ไปนำตาบัญชาทัพที่อยู่กับพระเอกมาพอได้มาแล้วก็มอบให้กับคนที่เชื่อใจแต่ฮ่องเต้ก็กังวลว่าพระเอกจะไม่มอบตานำทัพให้แล้วก็กลัวว่าเขาจะบุกเข้าวังเพื่อสังหารพระองค์โดยที่เรื่องนี้แต่ท้าวกูก็รับรองความปลอดภัยให้กับฮ่องเต้ด้วยการนำองครักษ์ส่วนตัวเข้ามาคุ้มครองพระองค์จากนั้นฮ่องเต้ก็ได้มีคำสั่งให้แต่ท้าวกูรับผิดชอบเรื่องราวทั้งหมดแล้วภาพก็ตัดมาที่พระเอกในขณะที่เขาได้นั่งปรับทุกข์กับสายลับเสียในวังก็ได้มีคำสั่งให้เรียกคืนอำนาจกองทัพโดยที่พระเอกก็ยืนยันหนักแน่นว่าจะไม่คืนแน่นอนเพราะเขารู้ดีว่าถ้าคืนอำนาจกองทัพแต่ท้าวกูก็จะบีบฮ่องเต้เพื่อชิงบัลลังก์และเมื่อเป็นแบบนี้พระเอกก็เตรียมตัวเข้าวังด้วยการสวมเกราะแล้วก็แบกโลงศพนางเอกแล้วก็เตรียมตัวมุ่งตรงไปที่วังหลวงและในขณะที่กำลังออกเดินทางอยู่นั้นคุณหนูกู้ก็ได้มาคุกเข่าและขวางทางเอาไว้แล้วนางก็ต้องการให้พระเอกทำใจเพราะนางเอกได้จากไปด้วยโรคภัยพอได้ยินแบบนี้พระเอกก็ได้ชักดาบแล้วก็ฟันไปที่ผมของนางและเขาก็ได้บอกความจริงเรื่องที่นางและพ่อของนางต้องการให้นางเอกตายในขณะที่พระเอกได้ชี้ดาบไปทางคุณหนูกู้ เขาก็ได้สั่งปลดนางจากพระสนมเหลียงตี้และชีวิตนี้นางเอกก็คือชายาคนเดียวของเขาพอพูดจบพระเอกก็มุ่งตรงไปที่วังหลวงทันทีด้านฝ่าบาทในตอนนี้ก็ร้อนใจเป็นอย่างมากเพราะเข้าใจว่าพระเอกจะก่อกบฏในขณะที่ฮ่องเต้ได้กระวนกระวายอยู่นั้นฮองเฮาก็ได้วิ่งเข้ามาพร้อมทั้งเสนอไปว่าให้ฮ่องเต้เรียกประชุมขุนนางเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้แต่ไทเท้ากู้ก็คัดค้านเรื่องนี้เพราะพระเอกไม่ยอมมอบตานำทัพแล้วนั่นก็หมายความว่าเขาต้องก่อกบฏอย่างแน่นอนและแต่เท้ากู้ก็ต้องการให้ฮ่องเต้ออกราชโองการเพื่อให้พระเอกมอบตานำทัพและห้ามเข้าวังโดยที่เรื่องนี้ฮ่องเต้ก็มีคำสั่งทันทีด้านพระเอกในขณะที่กำลังเคลื่อนขบวนอยู่นั้นทหารรักษาวังก็ได้ประกาศราชโองการออกไปในขณะที่กำลังประกาศอยู่นั้นพระเอกที่ไม่สนใจก็ได้ยิงธนูเพื่อสังหารทันทีจากนั้นเขาก็ได้เคลื่อนขบวนเข้าไปที่ท้องพระโรงเมื่อมาถึงแล้วพระเอกก็ได้ประกาศความผิดของแต่เท้ากู้ที่ร่วมมือกับเจียซัวด้วยการใส่ร้ายแม่ทัพชุยและสมคบซุนจิงเพื่อแย่งชิงบัลลังก์แต่ท้าวกู้ที่เห็นแบบนี้ก็เลยยุยงฮ่องเต้ให้จัดการกับพระเอกโดยที่ฮ่องเต้ก็เดินเชื่อฟังและก็มีคำสั่งให้พระเอกวางอาวุธและก็ถอยออกไปโดยที่เรื่องนี้พระเอกก็หัวเสียมากที่พ่อของเขานั้นยังคงเลอะเลือนและหลงเชื่อแต่ท้าวกู้และเมื่อถึงตอนนี้แล้วแต่ท้าวกู้ก็ได้สั่งการให้จัดการพระเอกทันทีและในขณะที่กำลังต่อสู้อยู่นั้นพระเอกก็ได้รู้ความจริงว่าองครักษ์กลุ่มนี้คือชาวเจียซัวที่แต่ท้าวกู้ได้พาเข้าวังและในตอนนี้ฮ่องเต้ก็รู้ความจริงแล้วว่ากบฏตัวจริงก็คือแต่ท้าวกู้และเมื่อเป็นแบบนี้อูเหยียนก็เลยจับตัวฮ่องเต้เป็นตัวประกันเพื่อต่อรองกับพระเอกและข้อต่อรองที่ว่านั่นก็คือพระเอกต้องวางอาวุธและเตรียมรถม้าและอูเหยียนก็ต้องการใช้ฮ่องเต้และฮองเฮาเพื่อเป็นตัวประกันแล้วในขณะที่กำลังเตรียมหนีอยู่นั้นพระเอกที่เห็นโอกาสเขาก็เลยเขวี้ยงมีดบินไปที่เสาและมีดก็ไปโดนมือของอูเหยียนและเมื่อมีจังหวะฮ่องเต้ก็หนีออกมาได้แล้วในขณะที่อูเหยียนและพระเอกได้ต่อสู้กันอยู่นั้นนางเอกก็ได้ลืมตาขึ้นมาและเมื่อนางได้โดดออกจากโลงพระเอกและนางเอกก็ได้ประสานดาบแล้วก็แทงไปที่ตัวอูเหยียนเมื่อจัดการอูเหยียนได้แล้วทุกคนก็ต่างตกตะลึงที่นางได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้งและจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ร่วมมือกันเพื่อจัดการชาวเจียซัวเมื่อจัดการเรียบร้อยแล้วแต่ท้าวกู้ก็คือศพต่อไปเพราะในขณะที่กำลังหลบอยู่นั้นพระเอกและนางเอกก็ได้ใช้ดาบคู่เพื่อปิดจ็อบแต่ท้าวกู้เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทั้งคู่ก็ได้นั่งพูดคุยกันแล้วก็จูบกันอย่างดูดดื่มและครั้งนี้ก็ไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป ต่อมานางเอกได้มาเยี่ยมหมอยาที่ในตอนนี้นางได้ฟื้นขึ้นมาแล้วด้านอาซู ได้นำอัฐิของหลิวเฉิงเฟิงเดินทางออกนอกด่านเพื่อไปทะเลสาบตามความฝันที่หลิวเฉิงเฟิงได้วางเอาไว้ส่วนฮ่องเต้ในตอนนี้ก็คิดได้แล้วโดยที่พระองค์กับพระเอกก็ได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นและนี่ก็คือช่วงเวลาที่ฮ่องเต้ได้ชดเชยให้กับเขาด้วยการทำหน้าที่พ่อที่คอยดูแลลูกและจากนั้นภาพก็ตัดมาที่งานพิธีที่พระเอกได้ขึ้นครองราชย์และเป็นฮ่องเต้องค์ต่อไปโดยที่นางเอกก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นฮองเฮาและเวลาว่างของทั้งคู่ก็คือการวาดรูปลงในสมุดภาพเรียกว่าตอนนี้ทุกอย่างก็ลงตัวไปหมดด้านหมอยาและสายลับเซียในขณะที่กำลังเดินอยู่นั้นทั้งคู่ก็ได้พบคุณหนูกู้ที่ในตอนนี้นางได้กลายเป็นคนเสียสติไปแล้วที่วังหลวงพระเอกก็ได้รับรายงานว่าอูลั่วและชาวเจียซัวได้ยอมแพ้แล้วแล้วนั่นก็หมายความว่าชาวเจียซัวจะไม่สร้างปัญหาอีกต่อไปพระเอกที่เห็นสายลับเซียกำลังเหม่อลอยเขาก็ได้สงสัยว่าสายลับเซียนั้นเป็นอะไรสายลับเซียก็เลยถามพระเอกเรื่องการแต่งงานระหว่างเขากับนางเอกและต้องทำยังไงเขาถึงจะได้แต่งงานกับหมอยาพระเอกก็เลยแนะนำไปว่าต้องใช้ความจริงใจและถ้ามีความจริงใจสายลับเซียก็จะได้แต่งงานและเมื่อรู้แบบนี้แล้วสายลับเซียก็ไปหาหมอยาทันทีเพื่อแสดงความจริงใจและขอนางแต่งงานโดยที่เรื่องนี้หมอยาก็ได้ตอบตกลงทันทีโดยที่เรื่องนี้ก็ทำให้สายลับเซียนั้นดีใจมากจนเขาได้โดดกอดนางส่วนพระเอกกับเผยหยวนก็ไปตกปลาด้วยกันที่ทุ่งเลอโหยโดยที่เรื่องนี้เผยหยวนก็สงสัยว่าเพราะอะไรพระเอกถึงไม่ยอมตกปลาที่สระมหานาทีเขาก็ได้ไขข้อข้องใจไปว่าที่สระมหานาทีปลานั้นไม่กลิ่นคาวดินต่างจากทุ่งเลอโหยที่นางนั้นชอบปลาที่นี่มากและเมื่อกลับมาที่วังหลวงแล้วนางเอกก็ครบกำหนดคลอดแล้วในขณะที่นางกำลังทำคลอดอยู่นั้นพระเอกก็ถึงกับอยู่ไม่ติดและเขาก็เดินวนไปวนมาตั้งแต่เช้าจดเย็นแล้วในที่สุดการคลอดลูกก็ผ่านไปด้วยดีและลูกคนแรกของทั้งคู่ก็คือลูกชายแล้วจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไป10 ปีและพระเอกก็ได้สละบัลลังก์ให้กับหลานไทจือหลี่เซียนเจอที่ในตอนนี้ได้โตเป็นหนุ่มแล้วแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้พาครอบครัวไปที่ด่านเหลาหลันพร้อมกับหมอยาและสายลับเซียและการกลับมาในครั้งนี้ก็ทำให้พวกเขานั้นมีความสุขมากและจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ควบม้าไปที่ทุ่งเล่อโหยวก็จบไปแล้วครับสำหรับซีรีส์พสุธารักเคียงใจสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับเราด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ